สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับช่องบ่าวบัวคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้เฮากะสิลงไปตักบาตรเนาะพี่น้อง อยู่พุ่นแหละเนาะอยู่วัดเป็นบ้านนั่นแหละพี่น้องเนาะเฮากะสิ ลองมาเฮ็ดบุญกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจั่งใดนั้นก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไป let's go มากับน้องแพรว Channel นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมเนาะ สบายดีไหม
สบายดีทุกคนไปเด้อลงวัดนำกัน <laughs>
อาใส่อาใส่นี่ ตามรับชมนำกันเนาะบ่าวบัวมื้อนี้ก็สิลงวัดเนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งที่สองที่ได้ลงวัดฮ่า ไปเลยพี่น้องเนาะไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วเนาะแล้วก็หลายๆคนเนาะมาลงมาตักบาตรเนาะพี่น้อง เราก็ บ่บ่มีเวลาถ่ายคลิป ถ่ายไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละเนาะพี่น้อง นี่ทีมงาน ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์
งานใส่บาตร
ใส่ยังไง
ใส่บาตร เดี๋ยวพระได้
อย่าว่าว่าค่อยลืมเงิน
โอ้ยเงินบ่เห็น
ล่าสุดลืมเงินนะครับท่านผู้ชม
คุณแม่ทำมันนั่นเลย
<coughs>
เยอะ
สาวลาวครับพี่น้องลงตักบาตรหยาดน้ำ
เดี๋ยวทำมัน
<laughs>
แต่ป้าฉันก็เยอะนะ
ถ่ายรูปแน่สักค่ะ
ไปพี่น้อง อ่ะถ่าย
กลางมันได้
กล้องหน้า
กำลังสักไปแจ้ง
แจ้งมา
กำลังตอนนี้กำลังเซลฟี่อยู่พี่น้องเนาะ โอ้
เดี๋ยว
จับแล้วครับ
อ่า
มาก็จะถ่ายให้
ละเอียดอ่ะที่ละที่ละที่ได้เยอะเหมือนกัน บางนาป่ะ
อยู่ดีๆคอยถ่ายให้ หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคนะทุกคนตอนนี้เรากำลัง เบิ่งสาวๆเพิ่นถ่ายรูปอยู่เนาะพี่น้อง
เที่ยวนี่
มาก็ขึ้นซิวเนาะ โอ้ยมาก็ได้ เอ้อ มาก็ได้กัดกันอยู่ ฮอด ไปพี่น้องไป ไปขึ้นไปตักบาตรเลยเนาะเฮ้ย อย่างเยอะ <coughs> พี่น้อง นี่ ขึ้นไปตักบาตรนำกันเลยนะพี่น้อง อ่ะไปอยู่ใช่แล้วเลย คนมาตักบาตรก็ค่อนข้าง เยอะมากๆเลย
นะ
Tao bớt có chọn đâu, có đâu có chọn đâu qua đâu mà qua đâu.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาเกกเมตาโลเกกิริสิขลตาเตจันตาลิเกวิมาเนติเปรัตเท สาคเมตวาเนเกวัตุมิเคเตปมาจายันตุเทวาสาลาตลาวิเสเมนะคคันตันตนาคาติตันตา สันติเกยสันติเกยังมุนนวจนังสัทธาวเมสุนันตุ ธรรมัสสาวนะกโลยันผาตันตาธรรมัสสาวนะกโลยันผาตันตา ธรรมัสสาวนะกโลยันผาตันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอวิปุสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอวิปุสยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ อิมินาสกาเลนะ ตั สังฆังอาวิปุสยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กาสวันทามิพันเตเจติยังสาพังสัพพทาทา สุปาลิติตังสาลิกาธาตุไมหังโกนติงพุทธโลปัง สัทธาวาจสามานาสาเจววันทาเมเต สยาเนอาสาเนทาเนขมเนจาติสัพพทา อุกาสวันทามิพันเตสาพัง มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง สัพพะพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิวันทามิพันเต อุกาสะมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะนิมนต์ ของสมและของหวาน เขาแม่น้อยยาวดี เอาดีหอมอ่อน ก่อนสบาย ขอให้เป็นของทาน ขอให้จงดวงวิญญาณ ปู่ย่าตายาย ขอให้มาหาเอา อิมัง บินดีปะตัง โอทานัง เกเมหัง ภาโคโหมิ ทุติยาปี ตติยาปี อิมัง บินดีปะตัง โอทานัง เกเมหัง ภาโคโหมิ ทานังดี ปาริพุทโธ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิอารมณ์ชั่วมาพ่อ อธิการนังอธิการนัง
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศกำลังใส่บาตรนะพี่น้อง คนก็หลายนะ ลงมาใส่บาตรเนาะพี่น้อง แต่ว่ามืดแห้งเลย ล่าสุด ไม่ต่อคิวกันนะทุกคน ต่อคิวน่าจะดีนะเนี่ย จับกล้องให้หน่อย
จะได้ยินเออ
มันเป็นยังดอก
ได้ ได้
ทุกคน
บ่อยากแจ้งไปแล้วก็ยังนำมัน อยู่ร้านนั้นตะบัน ตั้งนั้นนะตะบัน
แน่ไป จบปะนั่นเอาเรื่องจบปีหนึ่งมีทีหนึ่งลุกแต่โอ้เวน ปีตัวมาประวัติศาสตร์ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ บิณฑปัตตานิ กัปปาลุก อิมานิ ภัตตานินาตะกานัง ทิขะลัตตัง ทิตายะ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออุทิศถึงดวงวิญญาณ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้มาหับเอา ส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ลูกและหลาน อ้ายเอื้อยน้อง ไพ่และเขย อุทิศไปให้แล้วนี้ ขอให้มาหับเอา ถ้าบ่ได้มา ขอเทวดา ช่วยบอกให้แด่ ผู้ที่มีรายชื่อ ให้มาหับเอา ในเวลาวันนี้ ถ้ามาบ่ได้ ให้เพิ่นนำไปส่ง ถ้าหับแล้ว ถ้าตกถูก ขอให้พ้นจากถูก ถ้าถึงสุขแล้ว ก็สุขยิ่งๆขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุอีกประการหนึ่งผู้น้อยทั้งหลายขออุทิศถึงดวงวิญญาณปู่ย่าตายาย คุณครูบาอาจารย์ เจ้าถิ่นเจ้าทาน เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้มาหับเอา ถ้าหับแล้วอย่ามาข้อกรรมกับทำเวร แก่พวกข้าน้อยด้วยเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาดับดวงเนาะอันนี้ก็ต่อด้อยฮะเด้อพวกช่างทานแกดูต่อด้อย อิมัตเมงกลามาเกเตมาเนปิกานิสสุปัญญาสรานิทอุตกานิสตังพลานิสจิตตมรณานิสัพพโภชนาหารานิสกิรณเพสัสนิสัพพะกตังมายยังพุทโธปฏิกานันโตจายันตัง สร้างวาเลตุงวาพุทเทกายเนนวาจานวเจตัสสวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมายยังธัมโมปฏิกานันโตจายันตัง สร้างวาเลตุงวาธัมเมกายเนนวาจานวเจตัสสวาสังเคกุกัมมังปะกตัง
โอปการจามาตาปิตาจายาตากาปิยามามัง อิมาราสากุณาวันนานาลาภิจาภเมสุริปังวะเมตโวมาตังอิมินาปุญญากเมนะอิมินาโอติเตนะจากิปังสุราวินายมิกัญญาสาลิโกริยามินามันตาลาปะตุโน
ตอนนี้เราก็ ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยเนาะตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง คนก็หลาย คนหลายมาเฮ็ดบุญ
ฮะ ตั้งต้องเปลี่ยนที่ไหน
เมื่อบัดยังบ่ทันได้เมื่อยังไปอีก
แล้วจะ
จักคือกะ
การสูงแล้วมัน
เพิ่นมะพร้าว
ทางหัดเขาอันริกา
เสาแถวเนาะ โอ้บรรยากาศเนาะก็ดีนะพี่น้อง นี่นี่นี่ ตอนนี้เลย
น่าจะ
ต้นเยอะนี่
ก็กันน้ำฟองกันไหมแอตเตอร์เปลี่ยนไม่ต้อง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ได้ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยเนาะก็สิประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวในการทำคลิปต่อไปเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็ ดูคลิปให้จบนะพี่น้องเนาะบอกว่าจะเป็น อะไรขึ้นมาก็ดูให้จบนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายแล้วนะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวนะพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง
คนใหญ่แต่มัว